Indy & Mommy มาแล้วครับ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Indy & Mommy ก็ จะมาพาทำ อาหารนะคะที่ใช้วัตถุดิบในสวนของเรานะคะ วันนี้ค่ะก็จะเป็นเมนูง่ายๆค่ะ ก็คือสเต็กไก่นะคะ อันนี้เราหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราหมักไว้กับซี่โครงหมูนะคะ อันนี้เราจะเอาไปย่างในหม้อ air fryer นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะใส่ผงสเต็กนิดนึงนะคะ ส่วนอื่นๆอันนั้น เรา หมักไว้แล้วนะคะอันนั้นเราหมักไว้คืนหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็ใส่นิดนึง ให้มันหอมๆนะคะ แล้วเราก็ไปเอา เข้า หม้อ air fryer ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยว เราใช้ โหมดนี้นะคะ โหมด นะคะ แล้วก็ เอาสักโอเค75เท่าเดิมนี่แหละ แล้วก็ เวลาตั้งไว้15นาทีเลยนะคะ แล้วก็ ค่ะ เดี๋ยวเรา ไปเก็บผักกันนะคะ วันนี้เราก็จะกินกับสลัดค่ะ ค่ะตอนนี้ ฝนกำลังตกเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรา เห็นไหมคะว่า ต้นสูงใหญ่แล้วนะคะ โอ้ยต้องรีบเก็บค่ะ ฝนลงเม็ดค่ะ เห็นแฟนว่าเหมือนจะ มีทอร์นาโดเข้านะคะ เมื่อคืนก็ ลมแรงน่ากลัวมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ทานไม่ทันแล้วนะคะผักเรา ทานไม่ทันแล้ว นี่ค่ะ ตอนนี้เด็ดได้สบายเลยค่ะ เพราะว่า มันใหญ่หมดแล้วค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก็เดี๋ยว เราไม่เด็ดไปเยอะค่ะ ก็จะกินก็ค่อยออกมาเด็ดนะคะ จะได้สดๆนะคะ ขี้เกียจเอาไปทิ้งไว้ในตู้เย็นค่ะ โอ้ยลงเม็ดลงเม็ด เนี่ยค่ะ เต็มเลยค่ะ แล้ว ลมแรงค่ะ ดูแปลงนี้หน่อย โอ้ยแปลงนี้ก็ใหญ่อยู่แล้วค่ะ นี่ก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง นี่ค่ะใบจะงอกว่านะคะ นี่ค่ะใบจะงอกว่า โอเค แค่นี้แล้วกัน เราเข้าไปทำสลัดกันค่ะ อันนี้บรรยากาศตอนเช้านะคะ อันนี้ผ่านไป10 นาทีนะคะ เดี๋ยว ลองดูค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราขอกลับ ด้านหน่อยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรากลับด้านนิดหนึ่ง นั่นต่อค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะคะ โอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวมาตักใส่จานค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็น สเต็กไก่นะคะ ที่เรา เอาออกมาจากหม้อ air fryer นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวมาใส่ผักสลัด อันนี้เราซื้อมานะคะ ผักกาดแก้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จากในสวนของเรานะคะ เดี๋ยวเราใส่ เรดิชนิดนึงนะคะ แล้วก็ เราชอบใส่ลูกเกดนะคะ เราใส่ลูกเกดนิดนึง เพราะว่ามัน มีรสหวานนิดนึงนะคะ เราตามด้วย เบคอนค่ะ เป็นเบคอนทอดกรอบนะคะ จริงๆถ้า เราชอบกินของซิตเลอร์นะคะ มันจะมีแฮมกรอบ อร่อยมากค่ะ มีข้าวโพดอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราใส่ข้าวโพดนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สเต็กอกไก่ของเรานะคะ ทานคู่กับสลัดผักในสวนของเราค่ะ นี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่เราใช้วัตถุดิบจากในสวนของเรานะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆค่ะ แล้วก็ได้ประโยชน์นะคะ เราก็สามารถ เพิ่มผักที่เรามีใส่ผสมลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะกินคู่กับน้ำสลัดตัวนี้ค่ะ อันนี้มันจะรสชาติออกเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ อร่อยดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ Indy and Mommy ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมช่องของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าอยากตามติดชีวิตของพวกเรานะคะ ก็สามารถกดติดตามหรือกด Subscribe ได้ค่ะ แล้วตามมาดูนะคะว่าคลิปต่อไปนะคะ เราจะมีเมนูอะไรนะคะ ที่นำวัตถุดิบจากในสวนของเรา มาทำอาหารค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ นี่วันนี้เรากินนี่ อร่อย